ก็อยากพาไปอัปเดตนิดนึงสำหรับสถานการณ์ตอนนี้นะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม อืม
วันนี้เนี่ยมีประเด็นใหญ่ๆอยู่ 2-3 ประเด็นค่ะที่นำมาอัปเดตแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะสำหรับเรื่องของ ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนนะคะที่สมัครสมาชิก NATO อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็แสดงเจตจำนงมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะว่าจะไม่เป็นกลางอีกต่อไป โดยขอยื่นใบสมัครเข้าร่วมกับ NATO นะคะแล้วก็มีการยื่นไปอย่างเป็นทางการแล้วด้วย ฟินแลนด์รวมถึงสวีเดนเนี่ยได้มีการยื่นคำร้องเข้าเป็นสมาชิก NATO นะคะ วันนี้ถือว่าเป็นทางการแล้วค่ะ แม้ว่าประธานาธิบดีเรจิป ไตยิปโอดกานนะคะ แห่งตุรกีค่ะ จะกระโดดเข้ามาขวาง แต่ว่าก็ไม่เป็นผลแล้วค่ะ อันนี้นับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในภูมิทัศน์ความมั่นคงของยุโรป เพราะว่าฟินแลนด์ไม่เลือกข้างมาหลายศตวรรษแล้วนะคะ ส่วนสวีเดนเองก็ไม่เลือกข้างมา2ศตวรรษแล้วค่ะ แต่ว่าแน่นอนว่าความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่มีการรุกรานยูเครนนะคะ สำนักข่าว รอยเตอร์ส ค่ะรายงานนะคะว่าฟินแลนด์และสวีเดนก็เป็นกลางตลอดในช่วงสงครามเย็น และการตัดสินใจเข้ามาร่วมนาโต้ครั้งนี้เนี่ยแสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในความเห็นของประชาชนในภูมิภาคนอร์ดิกค่ะนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนในวันที่ 24 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะคะท่าทีของทั้งสองประเทศถูกจับตามากๆเลยเพราะถูกมองว่ารัสเซียเองกำลังผลักไสคนที่ไม่ต้องการจะขัดแย้งกับใครให้ต้องเลือกข้างนะคะ คือเขาเป็นกลางมาตลอดเนาะสำหรับ2ประเทศนี้ก็คือฟินแลนด์แล้วก็สวีเดน แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพอรัสเซียพยายามจะผลักไสแบบนี้เนี่ยมันทำให้เขาต้องไปอยู่อีกฝ่ายจนได้เพราะสงครามยูเครนค่ะ หลายฝ่ายก็ยังมองด้วยนะบอกว่าถ้ามองจากมุมรัสเซียเนี่ยว่านาโต้กำลังขยายอิทธิพลประชิดรัสเซีย นี่น่าจะเป็นการขยายอิทธิพลที่น่ากลัวมากเพราะว่าฟินแลนด์เนี่ยมีพรมแดนติดกับรัสเซียยาวถึง 1,400 กิโลเมตรนะคะ อย่างไรก็ตามการเข้าร่วมนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดนต้องมีชาติสมาชิกเดิมที่มีอยู่
อืม
30 ชาติต้องเห็นด้วยเป็นมติ คือไม่ใช่แค่บางส่วนนะ แต่ต้องเป็นมติเอกฉันท์เลยนะคะ หมายความว่าไม่มีประเทศไหนที่จะค้านเลยค่ะ และถ้าหากว่าฟินแลนด์และสวีเดนเข้าร่วมกับนาโต้ก็จะถือว่าเป็นการขยายพันธมิตรตะวันตกที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียอ้างมานานว่าเป็นหนึ่งในสาเหตุสำคัญของการสั่งปฏิบัติการทหารในยูเครนค่ะ ก่อนหน้าที่ฟินแลนด์แล้วก็สวีเดนจะสมัครสมาชิกนาโตอย่างเป็นทางการเพียงแค่1วันนะคะ ปูตินเองได้กล่าวในการประชุมของสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกันค่ะว่ารัสเซียจะทำการตอบโต้นาโต้ขยายโครงสร้างพื้นฐานทางทหารในดินแดนของฟินแลนด์หรือสวีเดน พร้อมกับระบุว่านาโต้กำลังถูกใช้เป็นเครื่องมือของประเทศใดประเทศหนึ่ง และสถานการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อความมั่นคงระหว่างประเทศนะคะ สำนักข่าวยูเครนฟอร์มของรัฐบาลยูเครนค่ะ รายงานว่านายมิไคโลโปโดยักที่ปรึกษาประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้และผู้นำคณะเจรจาสันติภาพของรัสเซียมีการเปิดเผยนะคะว่ายูเครนจะไม่ยอมแลกดินแดนของตนเองเพื่อข้อตกลงสันติภาพกับรัสเซีย เพราะเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ที่จะให้อะไรกับรัสเซีย แล้วก็แซงว่าสงครามคลี่คลายไปอย่างง่ายดายค่ะพลเรือนชาวยูเครนจำนวนมากก็ถูกสังหารถูกล่วงละเมิดในความขัดแย้งครั้งนี้ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะคะที่ยูเครนเนี่ยจะไปอ่อนข้อให้กับรัสเซีย ยูเครนเนี่ยยืนยันบอกว่าจะไม่บรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซียถ้าหากว่ารัสเซียไม่ถอนกำลังทหาร เนื่องจากว่ารัสเซียจะเข้ายึดครองดินแดนบางส่วนของยูเครน มีการปฏิเสธที่จะลงนามในข้อตกลงกับรัสเซียที่คล้ายกับข้อตกลงสันติภาพมินส์โดยระบุนะคะว่าจะนำไปสู่ภาวะแช่แข็งความขัดแย้งเอาไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้นำไปสู่สันติภาพที่ยั่งยืนอยู่ดีค่ะ นอกจากนี้นะคะสำนักข่าวยูเครนฟรอมค่ะก็รายงานการเปิดเผยของฮันนามันยาร์นะคะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงกลาโหมยูเครนบอกว่าทหารยูเครนมากกว่า
อืม
260 นายได้รับการอพยพจากโรงเหล็ก ที่เราน่าจะคุ้นหูกันในช่วงหลังมานี้นะคะก็คือโรงเหล็กกล้าอาซอฟสตันนะคะในเมืองมาริอูปอลที่ถูกโจมตีแล้วค่ะซึ่งก็มีทหารที่ได้รับบาดเจ็บจำนวน 53 นายถูกส่งไปรักษาตัวที่สถานีรักษาพยาบาลในเมืองโนโวอาซอฟและอีก 211 นายถูกพาตัวไปยังเมืองโอเลนิฟกาผ่านทางช่องทางมนุษยธรรมก่อนที่จะมีการแลกตัวทหารยูเครนกับชาวรัสเซียที่ถูกจับในภายหลังขณะที่สำนักประชาสัมพันธ์เจ้าหน้าที่ทั่วไปของกองทัพยูเครนก็เปิดเผยผ่านทาง Facebook ค่ะว่าปฏิบัติการอพยพทหารยูเครนออกจากโรงงานดังกล่าวก็ยังคงดำเนินต่อไปด้านของนายฮันส์คูดนะคะผู้อำนวยการประจำภูมิภาคยุโรปของ WHO ค่ะกล่าวว่า WHO ได้บันทึกการโจมตีถึง 226 ครั้งนับตั้งแต่รัสเซียบุกโจมตียูเครนเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์แล้วก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 75 รายบาดเจ็บอีก 49 รายจากการโจมตีค่ะการโจมตีเหล่านี้ไม่ถูกต้องและไม่อาจจะยอมรับได้พวกเขาจะต้องถูกสอบสวนก่อนที่จะมีการกล่าวต่อไปนะคะว่า WHO เนี่ยจะเข้าร่วมกับการสอบสวนที่เกิดขึ้นในอนาคตค่ะแถลงการดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่รัสเซียเปิดฉากบุกโจมตียูเครนเข้าสู่วันที่ 83 แล้วนะคะก็ส่งผลทำให้ประชาชนในยูเครนเสียชีวิตและบาดเจ็บจำนวนมากรวมถึงเด็กด้วยการโจมตีอย่างไร้เหตุผลต่อสถานพยาบาลและรถพยาบาลนั้นก็เพิ่มขึ้นขณะที่สงครามเองก็ยังคงยืดเยื้อต่อไปและดูเหมือนกับว่า ยังคงไม่มีวี่แววจะจบนะคะ หลังจากนี้คงต้องดูกันยาวๆค่ะว่าผลกระทบต่อสงครามที่จะกระทบต่อเรื่องของเศรษฐกิจด้วยเนาะโดยเฉพาะเรื่องของราคาพลังงานราคาน้ำมันตอนนี้เราก็ได้รับผลกระทบมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแม้ว่าประเทศไทยเองจะมีมาตรการในการอุ้มราคาทั้งเรื่องของการลดภาษีสรรพสามิตต่างๆแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเราจะสามารถอุ้มได้อีกนานแค่ไหนเพราะตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยเราอุ้มต่อไปอีก3เดือนค่ะพี่บอยแต่ว่า
อืม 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 อืม
ตอนนั้นเนี่ยถ้าไปดูยังไม่รู้นะว่าสงครามจะจบลงไหมแล้วผลกระทบที่มีต่อเรื่องของราคาตลาดน้ำมันโลกเนี่ยมันจะยังคงได้รับผลกระทบมากน้อยขนาดไหนนะคะ
ต้องจับตากันต่อไปไม่รู้ว่าจะอุ้มแค่ไหน
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้